สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิก คือท่านที่ทราบวันที่เกิดเดือนเกิด ปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิด หรือว่าท่านเคยผูกดวงชะตาดูดวงชะตากับหมอดูโหราศาสตร์ไทยมาแล้ว พื้นดวงชะตาของท่านมีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ก็เรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ความแม่นยำในการทำนายดวงชะตาตรวจดวงชะตาแบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศี คลิปนี้เป็นการทำนายดวงแบบราศีนะคะ เป็น เป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต กลุ่มชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีดาวประจำตัว คือดาวอังคารเลขศาสตร์เป็นเลขสามนะ เป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะ แต่ว่า ราศีพิจิกเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ดาวอังคารนะคะ เลขสาม เป็นทั้งดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาววาสนาให้กับกลุ่มชาวราศีพิจิกนะคะ ส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง มุทะลุดุดัน หรือว่ากล้าได้กล้าเสียใจนักเลงไม่ยอมคน แต่นะคะ บางครั้งบางอารมณ์นะคะ กลับเป็นคนที่จิตใจอ่อนนะคะ ใจอ่อนนะคะ หลงเชื่อคนง่ายๆ ชอบงานรื่นเริง บันเทิงใจ ชอบงานศิลปะ แล้วก็ชอบเข้าสังคมนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง หรือว่ามีทักษะในการสื่อสารพูดคุยได้อย่างคล่องแคล่วนะ กระฉับกระเฉงว่องไว แต่กลับเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืม หรือว่างงเงินเงิน ในบางจังหวะก็จะชอบทำอะไรที่มันรวดเร็วเกินเหตุเกินตัว ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น นิสัยนะอาจจะติดที่ขี้โอ่เย่อหยิ่งจองหอง หรือว่ามักจะมองคนอื่นด้อยกว่าตนเองเสมอ แต่ถ้าหากกลุ่มชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกลดความเป็นทิฐิของตัวเองลงบ้าง จะทำให้ ท่านทั้งหลายนะมีความเจริญในเรื่องของการใช้ชีวิต ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ราหูมีการโคจรแล้วก็สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ เป็นภพปัตตนิของชาวราศีพิจิก และก็ชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะ ภพปัตตนิก็จะหมายถึงในเรื่องของสิ่งที่มันตรงกันข้ามนะคะ เช่น การได้คู่ครอง เนื้อคู่ การสมรส การเซ็นสัญญา การทำธุรกิจต่างๆ การเดินทางไกล คดีความ หรือว่าในกลุ่มของคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะพบเจอเนื้อคู่คนที่ถูกใจ คู่ครองที่อายุน้อยกว่าตนเองหรือว่าแตกต่างกันมากๆนะคะหรือว่า บางคนท่านหากมีคู่แล้ว ก็จะมีในเรื่องของการหย่าร้างการเปลี่ยนคู่ครองการเลิกลา ในกลุ่มของชาวราศีพิจิกหรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิก บางคนบางท่านอาจจะสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจนะหรือว่ามีการเริ่มต้น ทำการงานหรือว่าเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะออกจากงาน ก็เกิดมาจากอิทธิพลของราหูนะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับดาวที่จะมาสนับสนุนช่วยเหลือในพื้นดวงเดิมนะคะอย่างเช่นกลุ่มดาวสุภเคราะห์นะที่จะมีการโคจรมาช่วยสนับสนุนนะในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานปรับเปลี่ยนงานหรือว่าออกงานนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้นะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่นะย้ายไปบริษัทนะคะหรือว่าทำธุรกิจการงานที่ดีขึ้นหรือไม่นะขึ้นอยู่กับดวงชะตาหรือว่ามีดาวบาปเคราะห์นะคะหรือว่าดาวสุภเคราะห์นะเป็นตัวเปลี่ยนเป็นตัวปรับนะคะให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกหรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหรือว่าแย่ลงนั้นนะคะ สำหรับนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะดาวราหูนะคะหรือว่าราหูจะมีการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะเป็นภพ อรินะคะของชาวราศีพิจิกนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะหมายถึง ภพอรินะคะเป็นภพศัตรู หรือว่าเกี่ยวกับอุปสรรคผู้คิดร้ายหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินต่างๆภัยจากโจร ภัยจากความทุกข์ทรมานภัยจากการสูญเสีย นะคะดาวราหูหรือว่าราหูในภพเรือนอรินะคะในราศีเมษ นะคะมีทั้งดาวมฤตยูแล้วก็ดาวเกตนะคะร่วมกลุ่มกันด้วยนะก็ส่งผลทำให้ชะตาชีวิตของชาวราศีพิจิกหรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะพบเจอในอุปสรรคต่างๆนะคะ เกี่ยวกับศัตรูผู้คิดร้ายหนี้สินภัยจากโจรผู้ร้าย ที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว มีภาวะหนี้สินแปลกๆนะหรือว่ามีคนแปลกหน้ามาทวงหนี้หรือว่ามีภัยจากศัตรูที่ไม่รู้จักนะคะลึกลับนะคะซุ่มทำร้ายหรืออาจจะมีการไปหลงเชื่อนะคะ เชื่อฟังนะคะหรือว่าถูกหลอกให้ชดใช้หนี้สินภาระที่ไม่ได้เป็นคนก่อขึ้นนะจึงควรที่จะระวังในการคบหาสมาคมกับบุคคลแปลกหน้าหรือว่าคนที่ไม่รู้จักนะคะหรือว่าระวังในเรื่องของการไปค้ำประกันนะคะกู้เซ็นสัญญานะคะกับบุคคลอื่นบุคคลแปลกหน้าหรือว่าอาจจะถูกแอบอ้างนะคะนำเอกสาร การค้ำประกันหนี้สินต่างๆนะคะ ระวังในการหลงเชื่อคำพูดนะคำยุยงจากคนแปลกหน้าด้วยนะคะก็สุดท้ายก็อาจจะทำให้กลุ่มชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เกิดผลเสียหรือว่าเกิดความเสียหายตามมาต่อเจ้าชะตา ชาวราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ความหมายความสูญเสียความเสียหายนะคะ ขึ้นอยู่กับนะคะ ภพเรือนนะคะที่ราหูมีการสถิตอยู่ในเรือนนั้นๆภพนั้นๆด้วยนะคะ เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ